กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่หักแพงสุขุสุคน สู้หมองสุบอนพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี่บ่แม่นเมื่อคืนดอกประมาณตีสี่นี่แหละ ฝนตกแห้งทั้งฝนทั้งลมพี่น้องเอ้ย ต้นไม้จนคนเลย ตอนนี้ก็หยุดแน่แล้ว ป้าตะ
โอ้ยเป็นไม้เป็นคนเนาะ
พ่อมินี่มาแต่เอางัวเอาควายออก
พายุมาแห้งเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ย ล้มเลยเนาะ
คนเลยลมนะป้าโตจักสิว่าจังไดลมนะ
ล้มแห้ง
ถึนถึนอยู่
เป็นไม้เด้อนะคน บายดีพี่น้อง
ป้าโตได้เฮ็ดมา
สบายดีสมุนสุบอนสุขุสุคน
คือดอกงามเลยก็ไปห่อหอบบ้านนี่บ่ได้
ได้ใช่ไหมครับ ปฏิมแล้วขอน้ำลังของเราก็ได้ ทั่วคอยเบิ่งคักอยู่เออ
อุ้มนั่นนะอุ้มเก้านะ สิแม่นแล้วนั่นแล้ววานนี่
อ่ะทั่วคอยเบิ่งคักอยู่แล้วขอน้ำลังแล้วก็ได้ออกมาอีกห้าหกเจ็ดอัน
ได้เติบ มานมาตั้งใจไปหาบ่ได้
นี่พี่น้องเอ้ยอันนี้ลงไป
ไปเก็บธงมาใส่อีกล่ะ
เก็บเอาแถวนั่นแหละ
<laughs>
<laughs> เก็บเอาแถวนั้นแล้วอ่ะ มันบ่ได้ยาก ยากแต่บ่ได้เฮ็ด เอาไปน้ำมองเดียวเนี่ยเนี่ยที่ได้ได้นี่แต่นั้นแล้ว บทอื่นก็มองละสองดอกสามดอก
ไปไปล้างก่อนพี่น้อง
ปลูกวัวปลูกควายแต่ซ่องมาเฮ็ดน้ำพี่น้องไว้ปลูกชาวแม่กำลังสิเตรียมสัมภาระไปที่เบ็ดเลย ครับ นี่ใครบ่แดงบ่ล่ะ
เอาน้ำข้างนอก มันว่าห้ายังอยู่น้อยนึงแหละที่เอาอันนี้ไปเพื่อมัน
คุณ
ต้นคูนไปเพื่อมัน
นะเอาไม่กันสิไป
อืม มันก็ไปน้ำ มันก็บ่มีโม่
โอ้เปื้อเปื้อนพี่น้องเอ้ย ฝนตกเหล่ง
เสือหน้านาไปยันนู้
เดี๋ยวเฮ็ดจะจะกินโอ้ยไข่ได้เสานี่บ่เนี่ย
ฮะ
เอาหนึ่งเลย
เศร้านี่ก็ใครเนี่ย เออ บ่เอายามันกินแน่
กระบะหมอ
ใส่
นอนหมก
ลุกบ่ได้
เออ
ผู้บ่าวก็มาเผา
ก็บาปเนาะ
โอ้ยเป็นยังเอ้ย
เว้นหุ่งบ่น่ะ
เว้นเบิ่ง
ตามืดตามัวเลย
อืม
กินยังก็บ่ได้
เอาข้าวให้กินกินได้แต่น้ำ ข้าวให้กินแล้วมันกินก็ได้
จ้องแล้ว
เปียเป็นรอย
อันนี้บ่ทันได้ลองเอาข้าวให้กินแน่นะ
ไปล้างพี่น้องล้างเฮ็ดล้างเฮ็ด
กินแล้วก็ลง
ปลาตัวบรรยากาศหลังฝนตก สีเขียวอุ่มทุ่มเลย เมื่อนี้ยังไม่ได้อันไปไซอยู่เฮาก็ได้ เฮ็ดเมนูหยัง
แล้วแต่จะมากก็ลด จะดอกงามๆพี่น้องเอ้ย
ปุ่มเดียวเราเปลี่ยนกันเข้ากันออกอยู่
ไว้ ถือว่าหมานอยู่โอ้ยโทษโทษโทษพี่น้องเอ้ย มือไปซูนกล่อง
ไปอุ้มใหม่กับบริมีอีกได้
แม่นพี่น้องเอ้ยไปอุ้มไม้ยังเฮิงว่าสิได้ <laughs> เออ
ไปยังย้อมอยู่จน
มีแต่อุ้มเดียวฮั่นอันบอลเอาเฮ็ดนะก็ได้ โอ้ย เมื่อยน้ำอยู่ อุ้มอื่นก็บ่มีพี่น้องเอ้ย ทานบ่
นิทาน
ได้อยู่กกอกตัวน้อย
เข้าไปเมื่อวานนี่ฮอบ
ดูพี่น้องนี่ งามๆเลยนี่ ได้แต่อุ้มนั่นแหละนี่ก็ได้ ใช้แต่มันแตกนี่งามงามมันแตก
เดี๋ยวเรามาแล้ว
เอาไปใส่
ไปหน้าแต่ว่าน
ฮะ
เนี่ยพูดในคอยโทษน้ำ
ไปนะเอาแล้วนอนอยู่หน้าบ่ จักแล้วใส่ นี่ดูพี่น้อง จีป่นหรือว่าเฮ็ดเมนูหยังก็แล้วแต่ภรรยาเลย นี่ดูนี่ เฮ็ดไข่ทำบ่ได้ ได้อยู่ดอกดอกน้อยๆ
อ๋อเขาได้
นี่ไข่
เขาได้สามดอกในฐานะว่าน
ก็มีอยู่นี่เนาะนี่นี่นี่มันนี่
มันหมุดดินขึ้นมาแล้ว
ดอกจำติ่ง อืมขึ้นมาแต่พื้นพุ่น
กระเด้ผู้เอานะกะกวดว่ามันเดินวัด
เปลี่ยนมาไม่เดินวัดพี่น้องเอ้ย มันหมดขึ้นมาแล้วมันจะเกิดนะ
กวดเอาผัด โบกโบกกวดคืนมีจะกวดไปทางใหม่
แมน
แม่สิอ๋อ
ถือว่าโอ้เลี้ยงคนอะไรเนี่ยเห็ดเห็ดพุ่มนั่น พยายามได้ก็ได้อยู่สัก
เอฟซีท่าว่าเขาจะประเทศหน้าบ่
ไป
ทงที่เอาไปเลี้ยงกล้วย
อ๋อ เพิ่นบ่ได้เฮ็ดพี่น้องเอ้ย เพิ่นหน้าหลายธงเพิ่นเฮ็ดบ่ไหว เพิ่นก็เลยไปเป็นหน้าเหือ หน้าธงนั่น สองเจ้าเนาะ สองเจ้าพี่น้องเอ้ย หน้าเพิ่นหลายธงเพิ่นเฮ็ดบ่ไหว ก็เลยปะ เป็นหน้าเหือ ใครอยากไปเลี้ยงก็ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็ได้เพิ่นบ่ได้หามบ่ได้ห่วงดอกเพิ่นอยากขายอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> เอฟ ซี ผู้ใดอยากซื้อติดต่อมาเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> เดี๋ยวพอมินี่สิเฝ้าให้ดอก เพิ่นอยากขายอยู่
สีออกมันบอลเฮ็ดออกให้พร้อม
แม่น
เฮ็ดไข่ออกดี
เฮ็ดไข่ก็ออกดีเฮ็ดกอก็ได้นี่นะหันนี่นี่โอ้นี่ดอกใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดก่อก็ได้
ไปประเทศเอ้าเพราะว่า เกี่ยวจะขึ้นมาโอ้ยบ่ขึ้นหรอกว่าไปซองมาเฮ็ดจ้ะก่อน
อะไร
เออก็ได้เอ้า โชคดีได้ไปว่าฝนตกเขาเจ้าบ่ได้ไปเยี่ยงเด้ เลยมี ถ้าฝนบ่ตกมันอาจจะ
เสร็จ
เซตเขาเจ้าอยู่ ขึ้นฮอดดอนฮอผู้ใดกับตัวน้อง
เช้านี้
มี มันทางบ่เห็นก็เลยตัวน้อง
น้ำพอมาก
อุ้ยมากแล้วน้ำกลาย น้ำร้ายน้ำห้องกับบานพัง น้ำหวยก็ไหลลวดอยู่
ห้องหน่อยๆนี่
อืม ฝนแห้งพี่น้องเอ้ย
แห้งอีรอทั้งฝนทั้งลม
อืม
โอ้ย
น้ำแกง จะปลูกไปตึกสะดุ้งคือจะมีสะดุ้งอยู่เลยคือไปตึกสะดุ้ง
บ่มี
บ่มีบ่เออ ลืมมันนะขึ้นมา หาเกาะหญ้าแถวสวนโตโน่ลงไปงัว สอบสองสอบกินเฟืองนำ
บ้านก็ได้บ่
อืมมานี่ก็ได้ ลงไปหากินมันก็ได้ หากหญ้าน่ะจะลบเลยสิบ่เน่าบ่ หญ้าปลูกนะ
กับอันนั้น
ล่มได้เลยนะ ก็อยากให้มันยาวๆผัดล่มบ่แล้วมันเปื่อยบ่แล้วลมลมแห้งฝนแห้ง
จะบ่เกี่ยว
ก็อยากให้มันยาวๆคือของกระเจ้าใหญ่ๆยุกโชงมาเด้ มันอ่อนมันก็บ่
วันที่
ที่บ่เนาะ
นี่อะไรเห็ดนี่ก็
ในดินอะไร ยังออกอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าคันตั้งใจไปหานั่น คิดว่าน่าสิบ่ได้ <laughs> แต่แม่ไม่นี่ไว้ว่านนี่ก็ได้ยักดอก
สี่ห้าดอก
บ่พอแกงครับ
อืมแล้วก็
เออ คันตั้งใจไปหาน่ะบ่ได้ อันนี้ก็ลงไปซ่องเบิ่งซื่อๆไปปลูกงัวปลูกควายนั่นนะอันนั้นก็เลยไปซ่องเบิ่ง ไปเห็นอันนี้ ตั้งใจไปหาเนาะถ้าได้ซ้ำนี่ก็ถือว่า
อืม
สุดๆเด้อพี่น้องเอ้ย มันก็หาอะไรก็ยังบ่ได้คนลงมาพี่สิฮอดบุ้งพี่ ฮอดปากห้องเสนาพี่ ก็ยังได้เติมจากดอกได้เติมสี่ดอกห้าดอก
เฮ็ดไข่บอกมัน
ตัวโน้นได้ดอกเดียวอ่ะ
บ่เปื่อย เปื่อยบ่
ใช่ นพลมโนอันไหนพลพังเนี่ยผมบ่ได้มาเบิ่ง ผมเคยได้ ล่างแกงบ่ อยากแกงก็แกงโลด แล้วแต่เจ้ามัก สอบยังไง ไปขยะบ่ ฮะ ไปเยอะ
แม่นเนาะ
ที่กลับมาไหมโอ้เดี๋ยวปูนยาย
เราไปตากฝนมันสิบ่มีพี่น้อง
สิบ่เน่าบ่
ถ้าละมักดอกซ้ำนี่ เห็ดโกะ มันยังแข็งอยู่ดินี่ก็แบบนี้ ผู้ใดอยากเมนูยังบอกมาเด้อสิเห็ดสุกิน
จัดสู่กินบ่
จัดสุกินเลย
แต่สะอ่อนพี่น้องเอ้ย ตก หักผ้ากับห้องอยู่แล้วเนาะตอนตกนะเนาะ
ต้มกับ
ลมอีก
ไปแป้งให้เด้อดอกไผ่ก่อนมันสตก
อยากตกอีกแล้ว
ก็บ่ได้ใส่อันตะปู
อ่ะจะไปใส่ยังไงใช่ ฮะ
มันรุดลงแล้วบ่แต่ตะปู
ใครแต่บรุษแตกแต่คืนเนาะ
คันข่อยบ่มัดใส่อันอันนั้นนะ รุดแล้ว
มาใส่ใส่อันเสื้อ เสื้อห้อยนะ
อืม
อืมล่างแห้งก็งามพี่น้องเอ้ยแห้งดอกแข็งๆเลย พูดเอาอันนี้ไปไว้น้ำปากอันไหน เออ จะเห็น
แกง
แกงบ่
ที่
ที่ป่นผักเลยเนาะ
ดอกสวยๆเลย ไผ่ดับอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี่ก็
มีมีแต่รุ่นนี่แหละว่าอันเจ้าอันซื้อมาปีแล้ว เนาะที่ดอกแนวนี่
วานนี่ก็ไผ่ดับ
อะไรก็ เศร้าเศร้าพันบอกคือสามสิบพัน แต่รุ่นแนวนี้
สิบห้า
ฮะสิบห้า เจ้าน่าสิเอาจากสามถวดสามสามนี่เนาะ
โอ้ยไปแล้ว
มาได้แล้วพี่น้องเอ้ยซื้อปีแล้วเนี่ยโอ้ตั้งลายอันนี้เห็ดกันได้เนาะ
เฮ็ดก่อป่า
อืมอย่าเห็ดกอดง
ก่อดง ซื้อไว้ดงบ่บ่บ่อร่อยปานใด
มันจะเวิร์กบ่ เมื่อนี้นะดับหัวเที่ยงพอแล้วมื่อนี้นะว่านนี่ก็ดับอยู่ว่านนี่ครับบ่เฮิง
มื้อนี้ว่าเที่ยงพู
วันที่สามแล้ววะ เห็นคุโน่แชร์ลงในเฟซแล้ว หัวเที่ยงพอได้
โอ้
มื่อนี้นะ โหลดคลิปจะสิได้หรือบ่พี่น้องเอ้ยมื่อนี้ ไฟบ่มานี่แม่นบ่ได้โลดโหลดคลิปบ่ไปแท้
รับทุกเมือง
จ้า
โดยเฉพาะเมืองเจ้า
หรือว่ามีแต่เมืองสงขลาบ่หรือใดเห็นเราแชร์ลงดอก แต่วันที่สามสิบวันที่อะไรแหละที่ลงลงเนี่ยครับที่แน่ๆนะ เห็นในเฟซแล้วนะ
งัวจะสิกินอยู่บ่อันนั้น
ไปกบอันนี้ กินอยู่แล้วใบมัน เออเราออกหน้าแต่คืนบอก ม่วนผู้เดียวพี่น้องเอ้ย
ทำนี่ก็โอเคอยู่
ทำนี่โอเคเนาะ ตัวนี้ตีดอกบางใหญ่เสียแต่อยากซีพี่น้องเอ้ย
เห็ดกอกะลี
เห็ดกอบเกาหลีบ่ได้เขาบุงนะ
อืม
บ่มีบ่
คนหกบักขี้
มันบ่เคยได้นะอันนี้ไปหาจอบแต่บอลได้เมื่อนั้นก็ได้กับน้องตัวโน่สองสามดอกไปจอบเบิ่งบ่ได้มือมันจะมันเน่าหมดจะไม่เฮ็ดอิหยัง สามดอก ว่านคือว่าเบิ่งเด้อ ว่านนี่ว่าสุขอยเสบ็ดเนาะ บ่ได้เพราะว่าเน่าอยู่ในพวก ดูเห็ดก่อมันก็จะ ดอกบางใหญ่เติบได้ จำมันเลยนะ สามดอก เน่าแล้ว มันแตกเขาละบ่เป็น ปติ้มเขาน้ำลัง เราก็ได้ออกมาอีกเอ้าเราก็ไม่เอาได้ใส่หรอ งงอยู่ได้ไปน้องเอ้ยทั้งๆที่เขาเขาก้อนหมูเลย <laughs> แต่มีไปเขา เจ้าขี้อยู่ว่าปติ้มถามเราบ่ได้เราอ่ะเข้าไปมันก็ตั้งของหมกกระแมกอยู่เราอ่ะอ้าวไปอยู่ได้ใส่ สุกภายมันมันอันนี้ก็พี่น้องเอ้ย
เออ บอกเราในเด้ออย่าพาเก็บเด้อเห็ดปวกสิไปถ่ายคลิป
อยู่ใช่
ชวนเรา ไปหน่อย
โอ้ ฮะ
ไปหน่อย
ปกน้อยเพิ่งไปได้นะ
เราเห็น
เราอะ
ไว้แล้วเห็น
เห็นเรื่องไปได้นะ
ว่า
อืม เราเห็นอยู่ว่าสะ
จัก มันมันมันกำลังเป็นอัน จักสิบอกเขาเลย มันกำลังแตกขึ้นมาจะรีบเนื้อเลยมันเป็นดอกมัน ยังเป็นไข่หน่อยหน่อยนึง
อืม เป็นยังไงมา เหมือนจะมีอันนี้จากหลวดมันมีอันนี้เสียอันนี้ให้แล้ว
คือว่าเห็นอยู่ในถังน่ะ
เอาลงแล้วโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเนาะ
ลองเฮ็ดไปเฮ็ดเมนูก่อน
เมนูยังแล้วบุนี่ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องปกไปสุขทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะ พบกันคลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้สบายดี